เราต้องการสร้างทักษะของเด็กอย่างน้อย 6 ทักษะที่โลกสมัยใหม่ต้องการ ทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่เราเรียกว่าเรียน coding การที่จะให้ทุกๆโรงเรียนสอนวิชา coding หรือวิทยาการคำนวณนี้ยังมีความกังวลอยู่ว่า Unplugged Coding โดยไม่ต้องใช้เครื่องนี้เขาทำกันยังไง จริงๆแล้ว coding ง่ายกว่าที่คิด เราต้องการสร้างทักษะของเด็กอย่างน้อย 6 ทักษะที่โลกสมัยใหม่ต้องการก็คือว่าทักษะในการคิดทักษะในการอ่านเขียน แล้วก็วิเคราะห์เป็นเหตุเป็นผล แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน กล้าตัดสินใจ ทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่เราเรียกว่าเรียน coding
ครับด้วยบริบทพื้นถิ่นของโรงเรียนนะครับอยู่ในบริบทแห่งนี้เนี่ยอยู่ในสภาพพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ไกลตัวเมืองนะครับอยู่ในพื้นถิ่นที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองเพราะโอกาสของโรงเรียนก็มีน้อยนะครับที่จะได้รับโอกาสให้เท่าเทียมกับโรงเรียนในตัวเมืองนะครับเพราะฉะนั้นการนำ coding เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างสูงยิ่งและก็เป็นโอกาสที่ทำให้นักเรียนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่เราไม่เคยจัดกิจกรรมอย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมก็ถือว่านักเรียนโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสเรียน coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งเด็กที่เรียนที่ใช้อยู่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นนะครับมีความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนอยากที่จะร่วมกิจกรรมการนำ coding ตรงนี้มาใช้นะครับก็จะทำให้นักเรียนนั้นเกิดทักษะในการคิดทักษะในการวิเคราะห์ทักษะในการมีเหตุมีผลเพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวเองนะครับและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ที่มาของกิจกรรม Coding หอมแดงนี้นะครับ ก็มาจากแหล่งชุมชนนี้นะครับ เป็นแหล่งปลูกผักนะครับอย่างเช่นหอมแดงกระเทียมพริกผักสวนครัวอื่นๆนะครับ ก็ หอมแดงถือว่าเป็นพืชที่ส่งออกนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอวังหินเรานะครับ จากหอมแดงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวของเด็กๆก็เลยมีแนวคิดที่จะนำเอาหอมแดงนี้ครับมาออกแบบเป็นกิจกรรมการเล่นนะครับให้กับนักเรียน ซึ่ง จะออกมาเป็นในรูปของเกม จะให้เด็กๆนะครับ นำ หอมแดงนะครับเอาไปจำหน่ายนะครับ ซึ่งในเกมของเราก็จะเป็น ตารางเดินทางนะครับ เพื่อ จะให้เด็กๆเก็บหอมแดง ซึ่งแต่ละจุดของหอมแดงก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ดังนั้นเด็กๆจะต้อง วางแผนกันว่า จะเดินไปทางเส้นทางไหนที่จะเก็บหอมแดงให้ได้ น้ำหนักของหอมแดงได้เยอะที่สุดเพื่อจะนำไปขาย ซึ่งเกมนี้ ก็ชื่อเกมว่าเกมเถ้าแก่น้อยหอมแดงครับ เกิดทักษะการคิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆวางแผนแล้วก็ตัดสินใจที่จะเดิน ในเส้นทางว่าจะเลือกนะครับเดินเส้นทางไหน แต่ละจุดจะมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเด็กๆจะต้องช่วยกันวางแผน ระหว่างเส้นทางนะครับ ว่าจะเดินไปเส้นทางไหน เพื่อจะได้ หอมแดงที่ได้น้ำหนักรวมกันแล้วให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เด็กๆก็จะได้ทักษะของการ บวกเลขได้ด้วยในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็การตัดสินใจในทางเลือกที่นักเรียนจะเลือกว่าจะไปเส้นทางไหน
เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะได้สามารถที่จะไปพัฒนาต่อ กลับมาช่วยชุมชนนะคะผู้ปกครองเองก็จะได้แบ่งเบาภาระนะคะในอนาคตของลูกนะคะเขาก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีการคิดการวางแผนนะคะเพราะว่าวันนี้เด็กในวันนี้เขาก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะที่จะพัฒนาประเทศของเราไปในอนาคตนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูกับผู้ปกครองแล้วก็ผู้อำนวยการในการนำ coding ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนกับนักเรียนเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้เด็กของเราว่าเมื่อเขาโตไปแล้วเขาสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้แม้จะผันผวนแค่ไหนเพราะเขามี coding ที่จะแก้ปัญหาให้เขาแล้วขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขกับการเรียนแล้วก็นำกลับไปขยายผลให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนของท่านต่อไปค่ะ
Unplugged Coding.